ควรจะเป็นเวลาที่ควรไปนอนแล้วไง แต่เราไม่ง่วงไงเราอยากกินน่ะ ดูซิในตู้มีอะไร แปม แล้วก็ ป่ะเธอ ทำมาม่ากินกัน ไม่หลับไม่นอนมันแหละ ไหนบอกว่าจะนอนตั้งแต่สามทุ่ม ไม่ง่วงแล้ว หิวอ่ะ หิวก็ต้องกินไหม กินก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปนอนอ่ะ แล้วจะพอไหมอ่ะ ไม่ต้มน้ำก่อน อย่างงงแง พวกเธอไม่หิวกันเหรอ ต้มน้ำต้มเส้นแป๊บ ทำไมแค่กินของแค่นี้ต้องรู้สึกผิดด้วย ในเมื่อเราก็ไปออกกำลังกายมาตั้งนาน สแปมกล่องนี้เลิศ ถ้าเธออยากกินเธอไปซื้อ คือแต่ก็ เอาจริงๆแต่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินสแปมเลยนะทุกคน เพราะว่ามัน ไม่ค่อยชอบ texture มันเท่าไหร่ แต่สแปม กระปุกนี้ได้ บอกเลย อันนี้ได้ ไม่น่าไป ไม่น่าไปเปิดคลิปมกบังก่อนนอนเลยอะเปิดคลิปมกบังแล้วมันก็หิวดิ อ้าวกระเด็น อู้เป็นไกลดีกว่า แต่จะบอกเลยนะ อย่าหาทำนะ ซื้อของพวกนี้เข้ามาไว้ในบ้านเนี่ย เพราะว่ามันจะกินไงเธอ ถ้าเราซื้อเราก็จะกินไง สแปม สแปม อู้ ทิ้งไว้เงี้ย ไม่กินหรอก ไม่กินไม่ได้ หิวจะตายชัก